ว่าสู้แค่หมดหนี้เนี่ยตอนนี้ก็ต้องเป็นสู้แค่หมดลูกค้านะฮะคือหมดแรง
ก็ จะสู้แค่ หมดแรงมากกว่า
นั่นแสดงว่าห่านห่านที่อยู่ในในเอ๊ะร้านนี้เขาปลูกผักปลูก
แต่ลูกค้าน่าจะหมดยาก อ่าผมเห็นเมนูแล้วผมถามเอ๊ะเลี้ยงเลี้ยงไก่เองแน่เลย
เลี้ยงไก่เลี้ยงไข่เองหรือเปล่า อะไรประมาณนี้
ใช่ค่ะไก่ไก่นี่เลี้ยงจากคุณลุงคุณลุง
ทานไงเห็นไหม
อ่
มีคุณลุงอยู่ท่านหนึ่
ผม
า
ง
บอกแล้ว
ท่านเกษียณจากสถานทูตแคนาดาแต่แต่ไม่ใช่อิสลามอย่างเรานะเป็นต่างศาสนิกมาช่วยเลี้ยงคือร้านนี้ระยะหลังนี่จะมีลักษณะที่เข้ามามากก็คือจิตอาสา
ครับ อืม อืม
มาช่วยบางคนล้างแก้วล้างชามแล้วก็นำอะไรอะของบางอย่างที่ไม่ได้ใช้หรือไม่ก็พืชผักอะไรแต่นำเอามาให้ฟรีและอย่างไข่ไก่เนี่ยปัจจุบันเนี่ยออกไปนอกบ้านเพิ่งจะทราบว่าอ้าวราคาไข่ไก่เขาขึ้นแล้วเหรอ
อืม สี่บาทแล้วครับ
เพราะว่า เพราะว่าทางร้านจะทางร้านจะไม่รู้เลยว่าราคาไข่ไก่ตอนนี้ราคาเท่าไหร่ เพราะว่า
อื ม
มัน
ใช้ไข่ที่ไหนฮะ
อ่าไข่คุณลุงเลี้ยง
ข้าว แล้วก็ไข่ไข่ดาวด้วยสี่สิบ
อ่า
ค่ะ
สี่สิบบาทครับ
ข้าว เข้ามาถึงร้านร้านข้างนอกนะฮะ
ร้านข้างนอกนะสี่สิบบาท
นี่แสดงว่านี่ไม่ค่อยได้ไปไหน
ให้ดูราคาร้านที่อื่นเลย
เพราะว่าเพราะร้านตรงนี้ไม่มีวันหยุดนะคะ
เราเกิด
จะ
อ๋อ